วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะเราก็มาสุ่มกาชาตัวละครตัวหนึ่งนะฮะผมอยากได้มากเลยนะฮะตัวนี้เลยฮะลูฟี่เกียร์ 5 นะฮะอยากได้มากจริงๆนะเรามีเพชรอยู่116มาสุ่มกันนะฮะขอให้ได้ทีเถอะนะจัดไปครับผม
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
ธงทองค่อยลุ้นทีละนิดดีกว่านะ
でも俺に逆らうな。
ยังก็ยังไม่ใช่ นี่แหละ
手も足も出せねえぞ。
ต้องได้ละต้องได้
俺は生意気なモンスターだ。
มันได้ชอปเปอร์ ได้ ultra rare แค่ตัวเดียวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งฮะจัดไปครับผมลูฟี่เกียร์ 5ต้องมามันต้องมาละ
よっしゃ、行くぞ。
โอ้ธงแดงว่ะนี่ยังเกลือเฮ้ยตัวนี้แหละ
手も足も出せねえぞ。
ต้องได้แล้ว
俺はお前を仕留めておく必要がある。
เอ้ยโอ้โหสมละที่ผมเกลือทำไมไม่ออกตัวนี้ให้ผมอ่ะจีเอ็ม